สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยโดยคุณครูเบญจพรนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะแล้วก็ให้ทำแผนภาพโครงเรื่องนะคะเรื่องประชาธิปไตยใบกลางไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้วันแรกของสัปดาห์นะคะนักเรียนแล้วก็คุณครูเราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะในบทอ่านเสริมเรื่องบทเพลงแห่งประชาธิปไตยนะคะให้นักเรียนทุกคนหยิบหนังสือเรียน ภาษาพาทีนะคะแล้วเปิดไปที่บทที่ 4 เรื่องประชาธิปไตยใบกลางนะคะหน้า 66 แล้วก็หน้า 67 นะคะเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะไปเลยค่ะ บทเพลงแห่งประชาธิปไตยนะคะผู้แต่งก็คือศาสตราจารย์ฐปณีนาครทรรพนะคะท่านแต่งเอาไว้ในหนังสือศึกษาภาษิตและร้อยกรองนะคะแน่นอนนะคะคำประพันธ์ที่เราจะเรียนต่อไปนี้ก็เป็นร้อยกรองนะคะประเภทกร8นะคะก็คือวรรคหนึ่งก็จะมีอยู่7คำ8คำหรือ9คำหรือพยางค์นะเวลาเราแบ่งวรรคเราก็ต้องแบ่งให้ถูกนะคะแบ่งวรรคตอนให้ถูกนะคะแบ่งวรรคให้ถูกถ้าแบ่งไม่ถูกความหมายมันก็จะเปลี่ยนนะคะแล้วมันก็จะไม่ไพเราะนะคะถ้ามีอยู่7พยางค์เราก็จะแบ่ง2 2 3ถ้ามี8พยางค์เราก็จะแบ่ง3 2 3นะถ้ามี9พยางค์ก็จะแบ่ง3 3 3นะคะอ่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะคะบทแรกเลยนะคะแผ่นดินไทยไทยรักสลักจิต พลีชีวิตชูชาติศาสนาเอกราชมรดกตกทอดมาให้ลูกหลานรักษาไว้ยืนยงคำว่าสลักจิตนะคะ ก็หมายถึงการฝังลึกเอาไว้ในจิตใจนะคำว่าพลีคำว่าพลีหมายถึงเสียสละนะเช่นพลีชีพเพื่อชาตินะคะเพราะฉะนั้นคำประพันธ์ในบทนี้บทที่1ก็จะถอด คำประพันธ์นะเป็นความหมายได้แก่นะคะ เราทุกคนเนี่ยรักแผ่นดินไทยยิ่งชีวิตยอมสละชีพได้เพื่อชาติศาสนาความเป็นเอกราชเนี่ยมันเป็นมรดกที่ตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจึงควรจะรักษาเอาไว้ให้มันยั่งยืนสืบต่อไปนะคะถัดมาบทที่2บทที่2นะคะแม้ใครคิดมุ่งร้ายทำลายชาติ ไทยพิฆาตฆ่ากระเด็นเป็นผุยผง ถึงตัวตายขอให้ไทยดำรง อยู่มั่นคงคู่ล่านภาลัยนะคำศัพท์ในวรรคนี้นะคะในบทนี้ก็จะมีคำว่าพิฆาตพิฆาตแปลว่าเข็นฆ่าแปลว่าสังหารแปลว่ากำจัดหรือทำลายล้างให้หมดสิ้นไปนะคำว่าทั่วล่าก็คือทั่วประเทศไทยนะคำว่านภาลัยนะนภาลัยแปลว่าท้องฟ้าแปลว่าฟากฟ้านะคะเพราะฉะนั้นบทนี้เราก็จะถอดคำประพันธ์ได้ว่า หากมีคนคิดร้ายต่อชาติเนี่ยคนไทยก็พร้อมที่จะทำลายล้างมันให้พ่ายแพ้ให้ย่อยยับไปนะแม้ต้องยอมสละชีพเนี่ยเพียงเพื่อให้ได้ประเทศไทยเนี่ยให้คงอยู่คู่ฟ้าดินตลอดไปนะไว้ให้ลูกให้หลานตลอดไป นะคะบทถัดมาคะ อันดวงใจไทยทุกหมู่ผู้รักชาติ ย่อมทูลเทิดเอกราชเป็นข้อใหญ่ หวังระบอบประชาธิปไตยปกครองไทยทั่วหน้าสามัคคีนะคะคำว่าเทิดก็คือยกย่องเอาไว้เชิดชูเอาไว้นะคะนะเพราะฉะนั้นความหมายของบทนี้ก็คือคนไทยทุกคนเนี่ยรักชาตินะคะพร้อมที่จะดำรงความเป็นเอกราชเนี่ยมาตลอดแล้วก็หวังว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันด้วยความรักและก็ความสามัคคี นะคะบทถัดมานะคะ อันประชาธิปไตยที่ใฝ่รัก ควรรู้จักระบอบงามตามวิถี อำนาจมาจากปวงชนคนเสรีรู้สิทธิหน้าที่ทุกตัวตนนะคะบทนี้ก็คืออำนาจเนี่ยจะเป็นของปวงชนคนไทยทุกคน ทุกคนที่เป็นคนไทยก็จะมีสิทธิมีเสรีภาพเท่าเทียมกันและก็ทุกคนก็ต้องต่างมีหน้าที่ตามวิถีของประชาธิปไตย นะคะ บทถัดมานะคะสิ่งใดดีสิ่งใดงามตามประสงค์ ต้องมุ่งตรงส่วนรวมร่วมเป็นผล มีรัฐธรรมนูญของปวงชน เทิดไว้ในดวงกมลด้วยศรัทธาคำว่าดวงกมลก็คือดวงใจศรัทธาก็คือความเลื่อมใสความเชื่อถือนะคะเพราะฉะนั้นบทนี้นะคะเราก็จะแปลความได้ว่าสิ่งใดที่ดีที่งามเนี่ยเราควรจะยึดปฏิบัตินะคะในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็คือการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม แล้วก็ยึดหลักปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ นะคะต่อไปบทถัดมา เคารพหลักปัญญาว่าดีเลิศก่อให้เกิดผลดีสีสง่า องค์ประมุขยึดมั่นขวัญประชานำไทยรัฐวัฒนาสถาพรนะคำศัพท์ในบทนี้ก็คือคำว่าสีสง่านะคำว่าสีสง่าหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองที่น่านิยมยกย่อง นะคำว่าประมุขนะคะในที่นี้ก็หมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะคำว่ารัฐรัฐะก็คือเมือง วัฒนาคำว่าวัฒนาหมายถึงความเจริญความงอกงามนะสถาพรก็คือให้มันอยู่ยั้งยืนยงนะคะเพราะฉะนั้นบทนี้นะคะเราก็จะถอดคำประพันธ์ได้ว่านะคะ คนไทยทุกคนเนี่ยเทิดทูนองค์พระมหากษัตริย์นะเพราะพระองค์เนี่ยเป็นผู้ทรงความปราดเปรื่องทรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทยและนำชาติไทยสู่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดมานะคะบทถัดมา เสรีภาพเหมือนดาบสองคมหนออาจเกิดก่อคุณและโทษประโยชน์หย่อนหากผู้ใช้ไร้ปัญญาพาเดือดร้อนไม่สังวรขอบเขตนำเพศภัยคำว่าดาบสองคมหมายถึงนะคะ มันเป็นสำนวนนะมีทั้งคุณและโทษมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคำว่าสังวรนะคะก็คือให้ระมัดระวังนะคำว่าเพศภัยก็คือภัยต่างๆนะนานาภัยนานาชนิดนะคะเพราะฉะนั้นบทนี้เราจะถอดคำประพันธ์ได้ว่านะคะเสรีภาพเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมนะหากประพฤติถูกทางก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์นะคะหากผู้ใช้นะคะไม่ไตร่ตรองใช้เกินขอบเขตมันก็จะให้โทษนะคะย่อมเกิดโทษหรือนำพาให้ผู้อื่นนี่เดือดร้อนได้นะคะบทถัดมา ได้เสรีมีผลทุกคนชอบถูกระบอบศีลธรรมนำสุขให้ไม่ล่วงล้ำสิทธิของผู้ใดเทิดประชาธิปไตยให้ยืนยงนะคะบทนี้นะคะทุกคนเนี่ยนะทุกคนชอบที่จะมีความอิสระเสรีเราไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์มากเกินไปนะคะไม่ชอบให้ใครบังคับนะแต่ต้องอยู่ในขอบเขตของตนเองไม่ล่วงล้ำเสรีภาพของผู้อื่นหรือไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ บทถัดมา อันประชาธิปไตยนั้นใหญ่ยิ่งค่าแท้จริงอยู่ที่ใจไม่ลุ่มหลงใช้คุณธรรมเป็นหลักปักใจตรงยุติธรรมดำรงตลอดกาลนะคะคำนี้คำว่ายุติธรรมยุติธรรมแปลว่าความเที่ยงธรรมความชอบธรรมหรือความชอบด้วยเหตุผลนะเพราะฉะนั้นบทนี้ก็แปลความหมายได้ว่าความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยที่ยิ่งใหญ่แท้จริงนี่อยู่ที่ใจ นะคือการปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสมตลอดเวลานะคะไม่ใช่ว่าทำเฉพาะเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะต้องให้มันเป็นตลอดเวลานะคะ บทสุดท้ายนะคะมีประชาธิปไตยในชีวิตเคารพสิทธิ์กันและกันหมั่นประสานมีประชาธิปไตยในวงงานกอบกิจการด้วยศรัทธาค่าอนันต์คำว่าค่าอนันต์อนันต์แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดนะเพราะฉะนั้นบทนี้ก็จะแปลความหมายได้ว่าหากทุกคนเนี่ยยึดวิถีประชาธิปไตยในการดำเนินชีวิตเคารพสิทธิซึ่งกันและกันมีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามย่อมสำเร็จและเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะอันนี้ก็คือการถอดคำประพันธ์นะคะของบทเพลงแห่งประชาธิปไตยนะคะ นะคะเดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้อีกทีนะคะ สำหรับบทเพลงประชาธิปไตยนะคะผู้แต่งก็คือใครคะ ศาสตราจารย์ฐปณีนาครทรรพนะคะท่านแต่งจากศึกษาภาษิตและร้อยกองนะคะสรุปโดยรวมแล้วก็ได้กล่าวถึงแผ่นดินไทยนะเป็นเอกราชมาได้เพราะคนไทยทุกคนมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะเกิดความสามัคคีได้ถ้าทุกคนรู้สิทธิรู้หน้าที่มุ่งทำแต่ประโยชน์ส่วนรวมนะคะโดยมีรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุด นะแต่เสรีภาพมันก็เหมือนดาบสองคมมันให้ทั้งคุณและให้ทั้งโทษเมื่อคนใช้เสรีภาพโดยขาดปัญญาก็จะนำความเดือดร้อนมาสู่คนอื่นดังนั้นนะคะทุกคนจึงต้องมีคุณธรรมจึงจะทำให้ประชาธิปไตยแท้จริง นะคะเพราะฉะนั้นบทนี้ก็นะคะจบเพียงเท่านี้นะคะนะสำหรับแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือทักษะภาษา บทที่4นะคะเรื่องประชาธิปไตยใบกลางข้อ2นะคะในข้อ2ใหญ่จะมี3ข้อย่อยข้อ1ข้อ2แล้วก็ข้อ3หน้า30แล้วก็หน้า31นะคะถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็กลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะเราควรจะดูสักรอบและ2รอบนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะเนาะ นะสำหรับชั่วโมงถัดไปนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาบทอธิบายเพิ่มเติมความรู้ไว้รอนะคะเรื่องคำเชื่อมนะคะหน้าที่70แล้วก็72อ่านไว้รอนะคะและเราก็จะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ให้เด็กๆโชคดีนะคะให้เด็กๆอยู่ให้มีความสุขนะเรียนให้มีความสุขนะคะแล้วก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงจะได้เจอกันไวๆนี้นะคะครูคิดถึงพวกเราทุกคน